สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ มาเริ่มมากินปลากับยายน้าแต่กินหรือยัง
ยัง
หน่อไม้ต้มโอ้ยเดี๋ยวกล่องมัว มาค่ะทุกคน กินข้าวน้าแต่ว่ามื้อนี้หมาขอบ่ได้เอออีพลอยเฮ็ดหุ่นไล่กาว่าซั่น
ในไก่
เออจักหมาบ่จักคนสิบ่ได้อยู่ได้เศร้า
เอามาเฮา
อันหมาเฮาเฮาก็บ่ได้นอน
เฮาก็ไปเบิ่งด้วยกัน
อืม
เฮายังเนาะ
มันอยากไล่ไว้เนาะเฮาก็เบิ่งคือกัน นี่แหละเนาะไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนา ว่าแต่ผู้ใดสั่งยี่สิบบาทสามสิบบาทเขาก็ซื้อมาอันต้มขายคือไอไปหามาต้มขาย
อืม มื้อนี้สิไปหาให้น้าตายว่าซั่น
เนี่ย นี่หน่อไม้ได้หลายเด้
อืม
ข้อยก็สั่งน้ำเหล้า ถ้าคนไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าคนมันบ่มีมองมองซื้อมองขายน่ะว่าแต่มีผู้สั่งเนาะ
อืม
ว่าแต่มีผู้ซื้อ คือจังเราเอาไปหอยไว้น่ะมันบ่มีผู้ซื้อหมดกำลังใจนะอันนี้โอ้ยมีผู้สั่งเอาไปให้ผู้นี้ก่อนเอาไปให้ผู้นี้มีกำลังใจหานะ ผู้นี้พี่น้องเบิ่ง ปนหยังเนี่ย
คนป่า
ปนปลานี่ก็ปลาทูนี่ก็
คนป่าทะเล
โอ้มีทั้งอาหารทะเลมีทั้งอัน
อืม
อาหารอีสาน
อันนี้อาหารหัวประสาน
โอ้อันนั้นกระปูขี้เหล็ก
อืม มันมันเลย
นู่น
มาเด้อพี่แตงมาเด้อปากก้อย มาเด้อทุกคนมาเด้อ
ยังบ่ทันว่างอัน ยังบ่ทันว่างอันหาของไปฝากเราอยู่
อืม
สิส่งไปให้เพราะว่า มันค่ายากอันเอาเอากล้วยมาใหม่ เอาอีดำแจะฝึก ฝึกอีดำแจะบ่หูจักว่า อันกล้วยนี่มัน
มันมักแนวไหน
เออมันมักแนวใดเออบาดนี้เอาออกจากคอกนี่
บ่มันจักใจมัน
ลูลูไปใช้จะว่า ล่องน้องน้ำ ล่องน้องน้ำพ่อใจแล้วก็เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาแล้วก็กินยากินยาแล้วก็ นอนเดี๋ยวใกล้ประมาณสิบเอ็ดนาฬิกานี่ก็ เอามันไปลอยน้ำ บ่ได้เขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะ บ่ได้ลำบากเลยของเล่นใหม่ <laughs>
พอสิว่าเขาเอาไว้ไสพวกเขาเพิ่นอยากไปเบิ่งพวก
อืมอยู่กกเดือ อยู่โฮมกกเดือน่ะ ป้าแอมไปตัดเอาหญ้าแล้วก็ว่าหู้อยู่คุ้ยตัวนี้แล้วว่าแล้วจับระบายได้ไหม
อืม
หู้หู้
ผู้อื่นบ่จับได้เนาะ
เออหู้ เมื่อวานนี้เพื่อสิหยอดน้ำกรดแล้วมันแดดไว้เนาะนะเสริมมาเอาเอาออกไปลามเอาออกไปลามแล้วกะ เพื่อสิหยอดน้ำกรดมาห่วยมันสิที่มันเที่ยงเนาะ น้ำลายปูมปากเบิดมันว่า <laughs> มันอยากลงน้ำ แก้เสือกออกให้แล้วกะ ห่วย พูดแล้วลูลูลงน้องน้ำพุ่นลอยเล่นอยู่
อืม อันนี้มันหันระวังเด้ระวังมันแดดนี่ล่ะ
อืมป้าแอมก็ว่าอยู่อัน แต่ว่าควายนี่มันบ่ทนร้อนแล้วว่า
อืม
ควายนะทุกคนควายมันมันไม่ทนต่อแดดอืมมันอยากลอยน้ำอีดำแจะนี่มันอยากลอยน้ำ
มันต้อง ครึ่งหนึ่งหนองน้ำครึ่งหนึ่งบก
<laughs> เออ ลุงแอมเราบอกว่า ให้เล่าหามาให้บานี้เอาโตที่มันท้องกะสันก็เอาโตที่มันเป็นอันมีลูกแล้ว
อืม อืมอืม
ซื้อบาบานี่น่ะนะ
อืมแม่น
อันทางงัวน้อยงัวสาวนี่
มันว่างได้
มันน่านได้แล้วว่า เจ้าเลี้ยงไปอีกพุ่นแล้วปีสองปีพุ่นเดี๋ยวมันจังสิมันจังสิติดสัตว์แล้วว่า
อืม แม่น
โอ้อันนี้ก็คือความรู้ใหม่ ความรู้ใหม่จริงๆสำหรับการเลี้ยงเลี้ยงควายนะ
บ่ความรู้ใหม่แล้วเนาะคุ้ยเฮาเนาะซื้อแม่กับลูกจ้อยๆก็ยัง เฮ้ยปีหน้ามันก็ท้องลูก
ไม่ไม่ความรู้ใหม่สำหรับค่อยไม่เคยเลี้ยงไงเคยเคยเลี้ยงแต่แต่งัว
อืม อืม
นี่แหละเปิดโลกใหม่สำหรับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเลี้ยงควายเลี้ยงวัว เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่มันต้องมันต้องดูมันต้องศึกษา ป๊าดข่อยละว่าแม่นอีหยังก็บ่บ่ติว่าหมามันตื่นดอก พูนน่ะ พูนน่ะหุ่นไลกาเพิ่นโอ้ย พอสิตื่นหุ่นอีหยังอีหยัง
ไอ้ตัวนี้มันอันนั้นลง
อืม
ว่ามันเพ้อเลยอยู่แม่ก็ยังว่าเฮาก็มันไผไปเฮ็ดอีหยังนี่
เออ นะต้มหน่อไม้น่ะหมอกได้พี่น้องเขาเอิ้นเขาเอิ้นคือกันบ่แม่ อัน
เขาสิเอิ้นคือกันตัว
หน่อไม้ขึ้นสูงสูงน่ะแม่สั่นเอาน่ะแม่
อืม ทำไมน้ำหมอกงามนี่
หน่อไม้น่ะหมอกมันต้มมันก็บ่ค่อยบ่ค่อยขมปานใดเด้มันอ่อนแล้วก็
มันอ่อน แล้วมันก็จืดไวพร้อม
เออจืดไว แต่ว่ามันหั้งอึด หรือว่าเป็นญ้อนว่ามันอึดแล้วมันอยากนี่บ่มันแซ่บนี่บ่ฮะ
ก็หอมคือกันแหล้วกับหน่อไม้ออกใหม่
แต่ว่ามันหั้งหอมเด้ กลิ่นมันต่างกันนะทุกคน กลิ่นมันต่างกัน
หน่อไม้ออกใหม่ก็แซ่บ บ่แม่นว่ามันอืดแต่มันอยากมันหอม
อืม มึงเด้ออันมื้อนี้ตา อันมื้อนี้ตาสั้นยายสมควรเล่าเล่าอันนั่น เล่าได้อันหน่อไม้กินกับแหละถ้าเบิ่งเล่าสิปวดขา ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งว่าบ่เชื่อข่อย
ข้อยบ่ย้าน
ข่อยบ่ย้านว่าแต่ข่อยอันอยากเนาะ
บ่แม่นข้อยมียาแล้ว
ข่อยมียาแล้วโอ้ไปหาหมอที่ไทยแล้ว
เออ เออ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ดูผักผักกับอีกอันนึงเด้อ ป๊า
อืม
ด
ก็ปิดมาแน่เนาะ
เอาบ่ค่อยสิเก็บไว้
เอา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เบิ่งแน่ หมักทั่วผู้พี่น้อง เนี่ย หมักทั่วผู้ พูน่ะแล้วว่าเก็บไหมโอ้จนจนสิแก่แล้วเด้ เออพอดีกินอยู่หมักนี่ โอ้ปิดไปสุบ ตัวนี้กินกับเมียง เอาไปกินเมียง โอ้หลายไว้เถอะนะ เอาไปสุปแม่ ก็เก็บไปหลายปานว่าอัน อันนี้ นี่ นี่ทุกคน พักอัน หมัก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 ถั่วผู้เออ เอา
มันหมักตัวหน้านี่หมักตัวคู่
กิน เอ๊ะหมักถั่วผู้เหล็กไฟ หมักถั่วผู้เหล็กไฟ
คือพอ
<laughs> คือพ่อก็คือพ่อ ก็คือพ่อ เอาไปซุปใส่เห็ดกระด้าง
มันกำลังของเขามา
เออซุป ดูดูดู ดูนะทุกคนดู เอิ้นว่าเอียง นี่ แล้วเอามาบองไว้ นี่ นี่ ดู ปลูกไว้ พี่แตง นี่ ให้พี่แตงทำแบบนี้นะ เออ บ่มีเวียกมีงานนี่ ต่อไปนี่นี่ อืม
อันนี้นะ
ฮะ
ถ้าจะให้มันเด็ดเด็ดไปปลูกไหมอีก
อ๋อ เด็ดแล้วให้มันแตกขึ้น แตกยอดขึ้นใหม่
บอเด็ดเอาไปใส่กระถางไม้ก็ได้หรือเด็ดให้มันขึ้นไม้ก็ได้
อืม อืม
อ่าอันปลูกอันผักกระแยงนั่นไม่ต้องเจาะ บ่ต้องเจาะกะละมัง
ใส่ ใส่น้ำเลยเนาะ
ใส่น้ำเลย หน้าหน่อยไหมหน้าเอาเจาะไหม
อ๋อ นี่
นิ้วเขา
เออ ให้ตัวฝอยน้ำเฮาเด้อเฮากินอิ่มเลยเด้เฮาจังมา พูด
พัดลม
นี่
ดวงอาทิตย์ ลมดวงอาทิตย์
นี่อ่า
เราไปให้คนได้ติดเขาก็อิ่ม
นี่
คน คนกับ เอ่อนม
เฮากะ
คนกับนมไม่ต้ม
เฮาว่าสิมาเว้าอ้างตัวอยู่เฮ้ย
ไม่เอา
อีดำแจะลอยน้ำ
บ่
โอ้ยลูลูไปลอยน้ำ
เออ
อันหันใจใส่น้ำปูดปูดอยู่
มันมาหมดบ่
เฮาบ่ หรือบ่ยังบ่เห็น
มันตัวมันหมดเลย
เออ
เลี้ยงควายจม
หมดปูดนะ
มีน้ำให้มันลอย
หมดปูดแต่ฟังนี่ไปขึ้นตะฟังพุ่นได้เลย
มีน้องน่ะ
ไปเลี้ยงไปเกะ
มันกี่ห้อน
เออเราว่าไปแอมเราก็ว่าอยู่ มันขี้ฮ้อน
มันก็ห่อนเนาะ
เราเลี้ยงใส่กันกับงัวแหมอันเราเลี้ยงใส่กันกับงัวอัน มือหนึ่งคุ้ยมันฮ้อนเนาะลงสา ลงสาละบาดนี้ เพิ่นก็ลอยน้ำเล่น เพิ่นบ่เห็นงัว อันเพิ่นขึ้นมาจากสาแล้วเพิ่นบ่เห็นงัวแลนผุนแลนผีแลนหางัว <laughs> บ่
หัวเขาต้องร้อนกัน
งัวมันไปกินหญ้าอีกฝั่งหนึ่ง เออ
เพื่อนหาย
ค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
คนเนี่ยจะมาเสียบเนาะมันมันเนาะ
บ๊ายบาย
กับปู มันมัน